กูให้เลยด้วยรักแล้วฟักอยู่เฮ้ยเต้ยกูโดน โอ้สวยเพื่อน คูณ4ไอ้สัตว์
ตัวไปได้อยู่
ทำมึงอะเต้ย
กูเขียวอยู่ มันก็ต้องผีกลางอยู่แล้ว
อัพ13ไหมให้มึงเดินไล่อะ
หนึ่งสองก็ได้เน้นแรงไว้หน่อย
เบาอยู่ไหนยาตาสอง
มาอัพปิดไว้หน่อยให้มันจะโดนหน่อย
เปิดก่อนได้ปูดว่ะ
สาม
อ๋อ
ไม่
I smell a winner. Pinko on the road. Taking bets now.
เวฟมัน
Hey,
อัพสามมาก่อนด้วย
Show me what aces you be hiding.
รู้ว่ามันติดอ่ะ
กี่
A good wager. Taking bets now.
จามหลอกโลกอ่ะ
Hey, step right up. Pinko on the road. Taking bets now. Cheats
อีกมา
เอาเลยเพื่อน ตอนเพื่อนเพื่อน
ตัด โอ้ยโอ้โห
เอ๊ะคลิปมันไงนี่เหรอ
ที่มันวิ่งบังไว้มันวิ่งไปตะเกียบ
โอ้ย นั่นไง ไอ้เหี้ยมันโกงอะมันก๊อป skill มา
เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ แต่ว่าไอ้นี่ไงไอ้คลิปตายกับ คลิปมันไม่ตายมันกลับมาก่อน
Taking bets now.
นินจาต้องแตกอ่ะกูลงมา
A good wager. No old bets are good.
เฮ้ย
Hey, step right up. Taking bets now. Show me what aces you be hiding. Ha!
Double damage.
Good. Take your loss properly.
ถอยมาถอยมาได้อยู่
Bets now. A good wager. Cheats get a ding
เดี๋ยวตันอ่ะได้หน่อยตันไม่ได้
Looks like you won a beating. You are the weakest dwarf. Goodbye.
4 วิอะแต่
On the road.
มันรองเท้าเดินเท้า
Show me what aces you be hiding. I smell a winner.
โอ้ยเชี่ยติด
Go
เดียวกัน
<laughs> แบตเตอรี่ทีกูทุกอย่างเต็มเปี่ยม
Smell a winner.
มีดึงไหม
On the road.
สองวิ
A good wager. Take your loss properly.
เก็บไปดึงก็ได้
Ding on the head. Show me what aces you be hiding.
โอ้โห
Loss properly.
ไม่ช่วยยังมาบังอีกไอ้สัส
Get a ding on the head. Take your loss properly. Pinko on the road. I smell a winner. Hey, step right up.
มันฮุกมันไม่ต้องฮุก
โอ้โหฉันวิ่งโยก
Taking bets now.
ลงให้อยู่
Pinko on the
โอ้โหแล้วลูวินวอล์ก
ช่ำ
อ่ะจบแล้ว
Smell a winner.
เชี่ย
Wager
ไม่มีแต่อะไรมาสับขวางตลอดเลย
อันได้ปะ
โดนตีแน่มึง
กบหลุดแล้วได้เลย
A good wager.
มาไอ้เหี้ย
ตันเดียว เดี๋ยวตันเดี๋ยว
ดึงเลยได้
เฮ้ยโอ้โหอัพสกิลไม่ทัน
5 วิอะไรวิ่งไปก่อน นายก็เชื่อในรูเราหน่อยวะเอ้ยในดวงเราหน่อยวะโอเคดวงหมาไอ้สัตว์ <laughs>
ลองแพนด้า
ดวงหมาจริงฟาร์มป่าอยู่มั้งนะ เฮ้ย มาแล้วเหรอ ให้ทีหนึ่งแล้วติดคูณ2นะมึงตายสัส
วิ่งวิ่งวิ่งอย่างวิ่งยาว
วิ่งตรงกูเป็นคนตรงๆว่ะเดี๋ยวกูตันนะ
ๆตัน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 
กูดาวไอ้เหี้ย แม่งก็ไม่ไล่กูด้วยไอ้สัส
โอ้ย
เอาลงเพื่อนเดี๋ยวกูขึ้นไป
แม่งดึงช้า โอ้โห โอ้โห มันคิดว่ามึงไม่มีตันนะ จน
ฉันหลอกอ่ะ เฮ้ยโอ้โหซื้อกลับมาเลยเหรอ
เอาละ
เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บปุ๊บโอ้ยเดินไปโดน ไอ้เหี้ยยกลากก็จบแล้วไอ้สัส
ไม่ใครซื้อเกิดวะ
ร้อนลุ่มไม่อยากซื้อเกิดเฉย อย่าทานไหมเนี่ย
ไม่น่า
เอา ไม่ตายดิ นี่เอา
ก็เนี่ยนินจาไม่มาฟาร์มแล้ว
อย่าโด อย่าโด
โดดมันไม่โดนเหรอ
ไม่โดนมันโดดหลบเข้าป่าไปไง เพราะถ้าไม่งั้นนะมันต้องโดดหนีมึงไปแล้วแม่งยังอยู่ในป่าอยู่
โอ้โห โอ้
บอก
ลุงกู
ทำบุญไหมเข้าวัดทำบุญบ้างไหม
ไม่ดู
เฮ้ยเต้ยมายังวะ
นั่นไงเนี่ยแล้วแพนด้าก็เก็บ
เฮ้ย โอ้แล้วกบมันก็เดินมา
อืม
ไม่มีใครอยู่แล้ว
โอ้โหแล้วกูก็โดนคีเนสไง
โอ้ไม่เป็นไรเพื่อนอยู่กลาง5ตัวเองเพื่อน
เนี่ยมันไม่ดวงไม่บุญ โอ้โหไอ้เชี่ยมันมาเดินโยก
ไอ้สัตว์กูให้เลย
โอ้โหยังจะมีเสกอีกเหรอวะเนี่ย โอ้ยสัส
คูณ2วู้ ไอ้หูนี่อะไรงั้นน่ะ
โอ้เสื้อกู05เนี่ย
ฮะ นี่กูยังตายไม่ติดครูเลยว่าตรงไหนดวงกูไม่มีแล้วแหละ ดวงหมาไอ้เหี้ยวันนี้ โอ้ท่าสามยังไม่ติดเลย โดนอีกแล้วนะ
ข้างหลังเสื้อ
โดนเดิม
เอาไหม เออเลือด เลือดหิวเลือด
มาเหอะมาเหอะพวกที่
โอ้โหคูณหน่อยเหรอพ่อ จะไม่คูณเลยเหรอ กูว่าคูณมาแต่ เออ คูณหน่อยเหอะโอ้โห มันก็จะเกินไปหน่อยถ้ามันไม่ติดเนี่ย เอ้ยอย่าบังเดินก็ช้าโอ้
เฮ้ยลองเอาเลยอะไรเนี่ย
นี่คูณ2ไปดิตึงๆไปเลย
นี่เป็นเชี่ยอะไรเนี่ยอยู่ดี โอ้โหไอ้สัตว์ แผ่นกล้องใหม่ไม่ทัน แผ่นกล้องใหม่ไม่ทัน ตัวมันใส่กัน
เอาแกไม่รอดแน่เอ้ยเอาเซอร์แม่งว้าไปบนอีก เธอคือหวานเย็น
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เอาอะ
ตาย
กูเหลือจะเชื่อเลยยืนอยู่กูเมื่อกี้ไปบนเชย
วะ
แน่นอนนะ เฮ้ยใต้ล่าง เฮ้ยเอาไป
มันมีวิ่งก็จบ
เต้ย นี่คูณ3โถ
โอ้โห
มึงใช้คูณได้เปลืองมากไอ้เหี้ย
ตายเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเต้ยทิ้งวอร์ดกูเลยอะ
หรือกดเห็ดไหมไปเก็บหวัง
บนโดนว่ะ
ดวงดีเกิน
เต้ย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 นี่ แม่งบางเหมือนตัวปลอมเลย
เลื่อนเนาะ
กูนี่ช่างใจจะไม่ตันอยู่เนี่ยเมื่อกี้นะ เฮ้ยเต้ยเต้ยเห็นปะ
หน้าไม่เอามาเลยหมดแล้ว
มาเปล่าไอ้สัตว์เปล่า
เลยถอยเยอะเพื่อนถอยถอย มันมีวิ่ง
ใครมีบิงวะ
กันนะ อย่างเงี้ยได้ถ้าอย่างเงี้ยได้ไม่มีทางเดิน
ว่ามันหวาดปางบน
มันหวานไง
เฮ้ย
มันปลามันจะโดน
ก็
เอาได้นะเอาได้นะ โอ้โห
อุ้ย มึงใช้คูณคุมแล้วเพื่อนดีมาก ดวงมาแล้วไง
เงี้ยไม่มี
กูลูกเต๋าเสี่ยงทายไงมาแล้ว
มีตัวอยู่รถ
นี่ตันกลางอากาศคูณ3เต้ยตึงๆเลยเพื่อน เอา มึงโอ้โหคุณสามมาแล้วดวงพี่มาแล้วน้อง
เออกูเลยกันนะ
<laughs> เอา มึงไปโดนได้ไงวะ ดวงพี่มาแล้วน้อง
ขึ้นต่อได้ป้อม
เฮ้ยปากงูเดียบบ้านเลยว่ะเต้ย
ยัง
มือคูณสองตายตาย
ตายแล้วตายแล้ว ไม่มีอะไรหรอกพวกนี้อีดิ
อุ้ยเต้ยถึงโดนเหี้ยไปทันปะวะ
หยอกมัน เอาละกลับ
โอ้มันแยกร่างสู้เลย เต้ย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 ตายไม่เอาเว้ย
เฮ้ย
ผีเป็นไงเพื่อนวิ่งมาเพื่อน
ไม่เนี่ย
ถ้าแต่จะเขียวๆไปเมื่อกี้ก็
มีตัวหลังมีตัวหลังระวังระวัง
รอด
อือฮึ
มัน
เข้าหน่อย
แล้วเว็บอื่นมันทำอะไรถ้าแรกก็ไม่โดน
เรือแตก
ก็ไม่รู้อ่ะ
เราก็ตัวแทงด้วย
งานกูก็ไม่รู้
ว้าวุ่นเลย
อุ้ย double เก็บก่อน
อะไรชิวๆเกมเนี้ย
เออมึงมีฟ้า damage อยู่ที่มึงนะเบลนั้น
เฮ้ยกูเฉยเลยอะไรเนี่ย โดนอีกแล้วนะ
ผู้ปรับเซอร์มาแล้วนะ
อีมหนีทำไมอ่ะ โอ้โธมึงนี่ตั้งแต่ข้างล่างนะน่าตบหัวจริงๆเลย
มึงรอเข้าจังหวะสองนะเซอร์
กูจะโดนแพนด้าไหมเนี่ย ได้กูว่าให้มั้ย มึงจะต่อยเขาตายจริงเหรอวะ เอากบเห็นแล้ว
เออเสื้อสวยเพื่อน
โอ้เต้ยต้องไป
ผีผีเลย
เออกำลังไป
แม่งตัวเลยวะ
ไปผีคนเบ็ดนะ
จะรอด
ผีกัดหมดผีกัดแตกหมด โอ้โหนี่
โอ้ยคีป
โอ้ ยเชี่ยติดโอ้ติดคลิป
ตายแน่
หืม
โอ้ โอ้โหไม่เชี่ย
มันกลัวไปสวิตจัดเลยอะดูดิ
โอ้โห
โอ้ย
แรงเกาะหัวเลย
มึงจะอะไรนักหนาแล้วฮะ
โอ้โห
ต่อต่อต่อ
เฮ้ย ชิบหายแล้วเพื่อน ตายเฮีย เอ้ยหนีเลย จานูมาแล้ว
โอ้โหยืนบังเลยนะไอ้สัตว์
เมื่อกี้แพนด้าตายเหรอตายใช่ปะ
โดนอีกแล้วเซอร์กู
อย่างเดิม ว่ามันจะได้ต่อย
กลัวไม่ได้
มันหายไป
เจอแต่อะไรกันไม่รู้
<laughs> พี่อันนี้จริงเจอไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่เถียงเลย โดนอย่างนั้นน่ะ กูมีตันสองทีอะ จ้าเดี๋ยวกูปลดหนูให้
โอ้ย วัดกลับไปทันเฮ้ยปล่อยไปเพื่อนปล่อย
โอ้ยแพนด้ามาเนี่ยเลย
ไม่มีวาร์ปนะคูดาว
บินไม่ได้
ถอยได้ถอยถอยนะ
โอ้
คูณ4ไปซะไอสัตว์กูให้เลยคูณ4 2ทีไอสัตว์เอาไปเลย
โอ้โหกูไม่ได้ขยับเลยอ่ะ ไอ้เชี่ยโดนจับแล้วจับอีกอ่ะแบบไม่ได้ขยับเลยอ่ะ
เอาไปเลยคูณ8ไอ้เหี้ยกูให้เลย
เลื่อนนักสู้
กูว่าวิ่งตามผีว่ะเรา
เฮ้ยกดเวททันเว้ย
คุย เขาดิเขาดิเขาดิ
เฮ้ยนินจาป่ะแต่
เคียงหวาน
เก็บรูนมั้ย เตี้ยมากับดวงไอ้น้อง โดนกูแน่
เนี่ยหวาน
อยากว่าแกไม่รอดแน่ เฮ้ย
เฮ้ยเอาอยู่ดีก็
โดนเผาหัวไม่ดวงมันอยู่ข้างบนเมื่อกี้เนี่ยมันเลย
เฮ้ยยังหลอนหลอก
เออแล้วไม่เหมือนว่ามันโยกไปเฉยเมื่อกี้
เห็นให้
มันโยกหลบเมื่อกี้
ก็มันดวงมันเห็นให้ไงมันเลยหลบมึงอะ
โดนมันแรง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ดาหนูมึงนูอะไรกันเยอะแยะเนี่ย เฮ้ย โดนอีกแล้วข้างบนน่ะ
มีผี
เฮ้ยแต่ดวงยังไม่ไหวนะ
มันเยอะ ไม่ชน
เอาได้ดวง
ลึกเลย
วาง
มอง
เรามาชน
ไม่เห็นนะเออให้มันชนคิ้วอ่ะกูมองไม่เห็น
ให้กูจับคีย์ให้ปะล่ะ เบลกดมือน่ะ
อะไรมึงอ่ะนิ่งๆไว้ก่อน นี่อ่ะติดตัน
โอ้ยตีติดแล้วเชี่ยแล้วกูดึงว่าวเลย
ตี <laughs> ติดตันพอดี
มันต้องฟังกูโดนอีกอะ
ก็เก่าเจ้าเดิมไม่ใช่ แค่บอยอย่างเงี้ยนะ อยากได้น่าดูเลยเนี่ย
บอกที่เดียวกัน
ได้ใบอย่างไร
คือว่ามันเกิดมา
รอคีบตายอยู่คีบไม่ตายเลยทีสัส
ของหรือเปล่า
กูว่าอยู่เงียบเชียบ
แม่หมดข้างล่าง
กูให้เลยโดยรักแล้วฟักอยู่เฮ้ยเต้ยกูโดน โอ้สวยมาก คูณ4ไอ้สัตว์
โอ้เป็นได้อยู่
ทำมึงอะเต้ย
กูเขียวอยู่
มึงจะตีบ้านกูมันเลยสัตว์เป็นอะไรเนี่ย
เกิด
เบลกดมือได้ป่ะ
เฮ้ยโดนกูเฮียเฮ้ยโทษเลยวะ
เฮ้ย ไม่ตาย
โดนกูได้ไงวะเฮียอยู่ข้าง
ซื้อมาสองรอบ เหนื่อยนะ
ๆเฮ้ยเอา
เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ากูโดน
ไม่ทันหรอกนะ
เมื่อกี้กูไปโดนแมลงแล้วกูบิงไม่ได้
เฮ้ย แม่งยังจะหันก็มาปาอีกนะ
เมื่อกี้มันโดนแมลงแล้วมันบิงไม่ได้ดึงเลยดึงว่าขี่จังหวะ
ดับเบิลนะ
Double damage.
ปักนั่งอยู่เนี่ย
ไปมาฆ่าแม่งนะจบเนี่ย เฮ้ยมีของทางเว้ย เอาคองอีกแล้วเหรอ
ของเลย
เออช่างแม่ง
แต่มันเยอะนะ
ให้ผีนั้นมามึงดึงออก
ดันไปดันไป
มึงดึงออกมาก็ได้แต่
ต้องดู ใช่
ใจเย็นเลย
เฮ้ยเข้าไปทำไมอ่ะ เขี่ย
ไอ้ที่ทำไมกูใจร้อนวะเพื่อน
เข้าไปทำไม
เย็นไม่อยู่กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เข้าเลยเซอร์
เฮ้ยโอ้ยดีนะคูณก่อน
เฮ้ยกูช่วยแล้วกูช่วยแล้ว
เฮ้ยเต้ยกูนันติ
อุ้ยเนี่ย
ไม่เคยมีเสก
ที่คูณแบบไม่เกรงใจใครไง
ขึ้นได้ขึ้น
เลนเจอร์แรปเตอร์ ดูดันไม่เกรงใจใครคูณสี่ตึงๆ
กี่บ้านเลย
แกไม่รอดแน่
แค่ตีมันก็จะตายแล้วอะ
<laughs> มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ แม่งเหมือนตัวเข้าแล้วตายไอ้เหี้ยสิ โอ้กดผิดไอ้หน้าจอนี่มันขึ้นแกไม่รอดแน่ นี่ไง อีกทีนึง แกไม่รอดแน่ ฮ่า